สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
แน่ว่าจะขายของไหมหรือว่าแบบยังไงดี <coughs> อ่ากันพี่จุ๋มมีคนบอกใครเอากันแดดนะคะอยู่ในตะกร้ามีนะคะกดได้เลย
สวัสดีนะคะ
แต่ถ้าไม่เอาก็
เก่งเดี๋ยวค่อยเอาค่าของค่าค่าซื้อไก่ให้พี่นะ
อันนั้นของของอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยเอาค่าซื้อไก่ให้พี่อันนี้พี่จะเข้ามาส่งของพี่
อ๋อ ซื้ออะไร
หุยลืมลืมกดจำกัดอายุช่างมันเถอะ
มาค่ะ เออไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมันก็ขึ้น ไลฟ์ขายยาวไม่ได้แม่เดี๋ยวต้องถ่ายงานที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวหนูต้องไลฟ์ถ่ายงานที่บ้าน
กันแดด อุ้ยทำไมทาเยอะจังเลย
อืมเป็นไร
เออ งงอยู่นะ ของฟรีหรือว่าอะไร อุ้ยทาเยอะมากทุกคน
พี่จุ๋มพี่เก่งดูเขาทากันแดดหนูดิ
มันไกลมันไกลกล้อง
แล้วเธอก็มีกระจกทำไมเธอไม่เอากระจกขึ้นมาส่อง คนพี่จุ๋ม
แล้วกระจกนางร้าย
หนูจะบอกว่ากันแดดนะคนผิวเอ่อผิวผิวสีเข้มก็ใช้ได้นะคะคนผิวขาวก็ใช้ได้นะ
แต่เดี๋ยวก็ซึมแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวมันก็กลืนไปกับผิวเราตัวของกันแดดนะคะเพราะมันเป็นสีสีหน้า two-tone แล้วพี่จุ๋มเขาบอก
หืม
หน้า two-tone แล้วเขาบอก
อืม
ฉันมีถุง
เดี๋ยวมันก็ซึมลงไปแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูมีต้องจ่ายบิลบัตรเครดิต ไม่ดี
เห็นไหมซึมแล้วแป๊บเดียวเห็นปะ
หนูก็ใช้กันแดด เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกกัน ยู เอ ยู วี แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์พี่แก้มผมจะทำเพลงกันได้เหรอเห็นในสัมภาษณ์ก็เดี๋ยว จังหวะก่อน แต่ก็มี plan ว่าอยากนะ น่าสนใจนะอะไรเงี้ย ทำไหม อยากได้คอลลาเจนคอลลาเจนในตะกร้าร้านนี้มีเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องลองกดดูครับ คอลลาเจนกินดีมาก ว่าแล้วก็สนอย
ที่หมดแล้วไม่ไม่ได้เอาเลย พูดหลายวันจะไม่เอาสักที
น้องแตงโมน่ารักจริง น้องแตงโมน่ารัก
พูดลอยๆ
เอาเด็ ไม่แล้วก็มีมามูไหมน่าจะมีนะ
พอเราพูดลอยๆผมก็จะว่าเอาสิ ไม่ต้องขอเดี๋ยวพูดลอยๆเอา ขอมันน่าเกลียดแล้วก็พูดลอยๆให้ผมได้ยิน ไม่ใช่เก่ง
มามูมามู ตะกร้าร้านหลักมันพังไง
ไปจิ้มหน้าโปรไฟล์ได้นะ
อืมล้านหนึ่ง
เออทุกคนต้องไปจิ้มหน้าโปรไฟล์แหละ
อืม
อ๋อนี่ไง
คอลลาเจนก็มีนะ
ตะกร้าหนึ่งเลยค่ะ คอลลาเจนของอนาคอลี่ค่ะกินดีมากจริงๆเชียร์มากๆสำหรับตัวของคอลลาเจนนะคะมามูอยู่ตะกร้าที่หนึ่งเลยหนูดึงมาให้แล้ว เพิ่งดูคลิปอัดเสียงลิงพี่บุ๋มอุ้มลิงเลื่อนมาเจอ ยินดีบ้านฟ้าหนึ่งล้านใช่หรอ หนึ่งแล้วหรอส่วนตัวนะ ใช่หรือเปล่า โอ้ my god อุ้ยขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามหนึ่งล้านแล้วในบ้านฟ้า
อืม
โอ้
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน